ให้ข้า กลับ ด้วย เคยได้ยินไหม บนถนนสายเปลี่ยวกลางคืน มีคนเห็นชายหนุ่มยืนโบกรถอยู่เสมอ ใบหน้าซีดขาว เสื้อผ้าเปียกชุ่มเหมือนเพิ่งผ่านฝนตกหนัก และถ้าคุณเผลอรับเขาขึ้นรถคุณอาจไม่ถึงปลายทาง เรื่องนี้เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งในชนบท ใกล้หมู่บ้านของดนัย ชายหนุ่มผู้ทำงานในกรุงเทพมาหลายปี เขาเป็นคนกตัญญูขยันหาเงินส่งให้ครอบครัว หวังว่าปลายปีนี้จะได้กลับไปฉลองกับครอบครัว หลังไม่ได้กลับมาหลายปี แต่การกลับบ้านครั้งนั้นกลายเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายที่เขาไม่เคยถึงจุดหมาย ดนัยส่งข่าวให้ครอบครัวว่ากำลังจะกลับไปฉลองปีใหม่ เขานัดเพื่อนๆไปกินเหล้าส่งท้าย ก่อนเดินทางในคืนเดียวกัน ด้วยความมึนเมาระหว่างเดินทางกลับบ้าน รถกระบะที่เพื่อนขับเริ่มวิ่งไม่มั่นคง ดนัยอาเจียนจนเพื่อนรำคาญ และบอกให้เขาไปนั่งท้ายรถ มันเป็นคืนเดือนมืด ถนนเปลี่ยว ลมหนาวพัดผ่านจนขนลุก แต่ไม่มีใครสนใจชายหนุ่มที่นอนหลับอยู่ท้ายกระบะ ไม่มีใครได้ยินเสียงบางอย่างเรียกจากความมืด จู่ๆรถสะเทือนอย่างรุนแรง เพื่อนๆไม่ทันสังเกตว่าดนัยพลัดตกจากท้ายรถ และเมื่อกลับมาดูอีกครั้ง เขาก็หายไปท่ามกลางความมืด เช้าวันรุ่งขึ้นร่างของดนัยถูกพบในพงหญ้าริมถนน ใบหน้าซีดเผือดดวงตาเปิดโพลง เหมือนต้องการพูดอะไรบางอย่าง เสียงลมและเสียงกรีดร้อง หลายวันต่อมา มีคนเริ่มเล่าว่าพบชายหนุ่มยืนโบกรถตอนกลางคืน บางครั้งได้ยินเสียงเหมือนคนร้องขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อหันไปดูกลับไม่พบใคร คืนหนึ่ง รถรับจ้างขนคนงานก่อสร้างวิ่งผ่านถนนเส้นนั้น รถเต็มไปด้วยคนงานอ่อนล้าหลังจากทำงานหนัก แต่เมื่อขับผ่านจุดที่ดนัยเสียชีวิต คนขับเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ริมทาง เขาหยุดรถตามคำขอของผู้โดยสารที่ใจดี ชายหนุ่มขึ้นมานั่งเบาะหลังโดยไม่พูดอะไร แต่ทุกคนรู้สึกถึงลมเย็นแปลกประหลาดและกลิ่นอับเหมือนดินเปียกน้ำ บางคนมองเห็นรอยเลือดจางๆบนเสื้อของชายหนุ่ม เมื่อถามว่ากลับไปไหนเขาตอบเพียงว่า ให้ข้ากลับด้วย ทันใดนั้น รถก็หยุดกระทันหัน เสียงกรีดร้องของคนงานดังสนั่น ก่อนที่ทุกอย่างจะดับลงคนขับได้ยินเสียงกระซิบใกล้หู ทำไมถึงทิ้งข้าไว้ ทำไมไม่พาข้ากลับบ้าน รถสั่นสะเทือน คนงานหลายคนเริ่มเห็นเงาแปลกๆวิญญาณของดนัย เผยร่างในสภาพบิดเบี้ยว น่าสะพรึงกลัว พวกเขารีบลงจากรถวิ่งหาที่พึ่ง และโชคดีที่พบพระสงฆ์รูปหนึ่งเดินผ่านมา พระสงฆ์สวดมนต์และทำพิธีปลอบวิญญาณของดนัย ท่านถามว่า โยมยังติดค้างสิ่งใดหรือไม่ วิญญาณของดนัยตอบว่า ข้าคิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อแม่ แต่ข้าไม่รู้ทางกลับ พระสงฆ์สอนว่า จิตของโยมติดอยู่ในความเสียดายและความอาฆาต โยมต้องปล่อยวาง ถึงจะไปสู่ที่สงบได้ เมื่อสวดมนต์จนจบ ดวงวิญญาณของดนัยก็ค่อยๆเลือนหายไป ทุกวันนี้ บนถนนเส้นนั้นยังคงเงียบสงัด ในยามค่ำคืน แต่ถ้าคุณขับผ่านแล้วได้ยินเสียงกระซิบว่า ให้ข้ากลับด้วย จงอย่าหันหลังกลับเพราะคุณอาจไม่ได้กลับบ้านอีกเลย เรื่องวิญญาณเจ้าที่ คุณเคยเชื่อในเรื่องเจ้าที่ไหม นี่คือคำถามที่ชวนให้ใครหลายคนฉุกคิด แต่สำหรับครอบครัวหนึ่ง ที่เพิ่งย้ายเข้าบ้านใหม่ในหมู่บ้านชนบทกลางหุบเขา มันกลายเป็นคำถามที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล บ้านหลังนั้นดูเหมือนบ้านไม้ธรรมดา สร้างอยู่ในพื้นที่เงียบสงบแต่กลับมีต้นโพใหญ่ตั้งอยู่กลางลานหน้าบ้าน โครงสร้างบ้านยังมีกลิ่นไม้ใหม่ที่เพิ่งทาสี ทว่าใต้ร่มเงาของต้นโพกลับมีกลิ่นธูปจางๆลอยอยู่ตลอดเวลา คุณก้องและคุณแป้ง คู่สามีภรรยาและลูกชายวัย10 ขวบชื่อน้องเอิร์ธ เป็นคนเมืองที่ไม่เคยเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับ พวกเขาเลือกที่จะขนของเข้าบ้านโดยไม่ไหว้ศาลเจ้าที่ที่ตั้งอยู่ใกล้ต้นโพนั้น ด้วยความคิดที่ว่าไม่มีอะไรหรอกเราอยู่ที่นี่แค่ปีเดียว แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าการกระทำครั้งนี้จะปลุกบางสิ่งที่เฝ้าบ้านหลังนี้มานานกว่าศตวรรษ ให้ตื่นขึ้น คืนแรกในบ้าน ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งกลางดึกน้องเอิร์ธตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงคนเดินลากเท้าอยู่บนพื้นไม้ ทั้งที่พ่อแม่ของเขาก็หลับสนิทในห้องข้างๆเขาเห็นเงาคนสูงใหญ่เดินผ่านหน้าประตูห้องของเขา เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้นจนดูเหมือนกำลังหยุดอยู่ตรงหน้าประตู เช้าวันรุ่งขึ้น คุณแป้งพบรอยมือเต็มกระจกหน้าต่าง ทั้งที่ไม่ได้มีใครออกไปข้างนอก และคุณก้องก็เริ่มปวดหัวหนักขึ้นทุกครั้งที่ผ่านไปใกล้ต้นโพ ไม่กี่วันต่อมา เหตุการณ์แปลกๆทวีความน่ากลัวมากขึ้น โคมไฟในบ้านแกว่งไปมาทั้งที่ไม่มีลม พื้นไม้ส่งเสียงดังเหมือนมีคนเดินในเวลาที่ทุกคนอยู่รวมกันในห้องเดียว แต่จุดที่น่ากลัวที่สุดคือ เมื่อคุณแป้งพบลูกชายของเธอกำลังพูดคุยอยู่กับใครบางคน ที่ไม่มีตัวตนในห้องนอน เธอถามลูกว่าคุยกับใครอยู่ น้องเอิร์ธตอบด้วยสีหน้าซีดเผือดว่า ลุงใต้ต้นไม้บอกว่าเขาไม่ชอบเราเขาอยากให้เรากลับไป คุณก้องเริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ จนพบว่า เจ้าของเดิมทุกคนต่างทำพิธีไหว้เจ้าที่เป็นประจำ เพราะมีเรื่องเล่าถึงชายแก่ที่เป็นเจ้าที่ของบ้าน ผู้ปกปักรักษาต้นโพและไม่ยอมให้ใครล่วงเกินพื้นที่โดยไม่ให้เกียรติ คืนหนึ่ง เสียงประหลาดและเงาในบ้านทวีความรุนแรงขึ้น ทั้งครอบครัวเหมือนถูกกักขังไว้ในบ้านประตูล็อกเอง หน้าต่างปิดแน่น เสียงหัวเราะต่ำๆดังมาจากทุกมุมบ้าน พวกเขาเห็นชายแก่ในชุดขาวเดินวนรอบบ้าน ก่อนจะหยุดยืนอยู่หน้าต้นโพและจ้องมองพวกเขาผ่านหน้าต่าง ในที่สุด คุณแป้งกรีดร้องเราขอโทษ เราไม่รู้ว่าต้องไหว้เจ้าที่ เสียงกรีดร้องนั้นทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง ทันใดนั้น ต้นโพสั่นสะเทือนธูปที่ลืมจุดในศาลเจ้าถูกจุดขึ้นเองราวกับมีมือที่มองไม่เห็น รุ่งเช้า ครอบครัวทำพิธีไหว้เจ้าที่ โดยเชิญพราหมณ์มาช่วยพวกเขากราบขอขมาต่อชายแก่ที่เป็นเจ้าที่ และสัญญาว่า จะดูแลบ้านและต้นโพอย่างเหมาะสม ตั้งแต่นั้นมา ทุกอย่างกลับสู่ปกติ แต่ในทุกคืนวันพระจะมีเสียงคนเดินอยู่รอบบ้านเบาๆเหมือนกำลังตรวจตรา ให้แน่ใจว่าทุกคนยังรักษาสัญญา ก่อนออกจากบ้าน คุณก้องได้เขียนข้อความไว้ในสมุดบันทึกว่า อย่าลืมไหว้เจ้าที่ ไม่ใช่เพราะเขาจะทำร้ายคุณ แต่เพราะเขาเฝ้าดูแลที่แห่งนี้มาเนิ่นนานกว่าที่เราคิด วิญญาณในบ้านร้าง กลุ่มเพื่อนเดินเข้าไปในบ้านร้างกลางป่า ในคืนหนึ่งที่มืดสนิท กลุ่มเพื่อนสี่คนได้แก่กาย หัวโจก นุ่น นักสำรวจผู้ชอบเรื่องลี้ลับ เบส ขี้กลัว และพลอย หญิงสาวที่มีสัมผัสพิเศษ ตัดสินใจเข้าไปสำรวจบ้านร้างกลางป่าที่เล่าลือกันว่ามีผีดุ กาย แค่บ้านเก่าจะกลัวอะไรกันนักหนา เบส แต่ที่นี่เขาว่ามีคนตายไม่ใช่เหรอ พลอย ฉันไม่อยากมาเลย รู้สึกแปลกๆตั้งแต่เดินเข้ามา บ้านที่พวกเขาพบเป็นบ้านไม้สองชั้นที่ดูทรุดโทรม บานหน้าต่างเก่ามีรอยแตกร้าว ประตูไม้แง้มเปิดเหมือนเชิญให้เข้าไป เสียงกระซิบและรูปถ่ายลึกลับ ภายในบ้านมีฝุ่นหนาและกลิ่นอับเหมือนบ้านร้างทั่วไป แต่ขณะที่พวกเขาสำรวจบ้าน พลอยเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งมองตาม นุ่น มาดูนี่สิ มีตู้เสื้อผ้าเก่าๆ ด้วย นุ่นเปิดตู้เสื้อผ้า พบว่าในนั้นมีรูปถ่ายของเด็กชายคนหนึ่ง ใส่กรอบไม้ที่เต็มไปด้วยฝุ่น เบส เด็กคนนี้ใครกันทำไมถึงมีรูปเขาอยู่ในนี้ ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากในตู้เสื้อผ้าทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง เสียงกระซิบ ช่วย ช่วยด้วย พลอยเริ่มหน้าซีด พลอย เราไม่ควรอยู่ที่นี่อะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเราอยู่ ความจริงที่ถูกเปิดเผย หลังจากเจอเสียงกระซิบและรูปถ่าย พวกเขาพบสมุดบันทึกเก่าในลิ้นชัก ซึ่งมีข้อมูลเกี่ยวกับเด็กชายในรูป เขาถูกเจ้าของบ้านเก่าทารุณและฆาตกรรมในบ้านหลังนี้ จากนั้นศพถูกฝังไว้ในบริเวณบ้าน กาย เด็กคนนี้ชื่อธนา อายุแค่10 ขวบถูกฆ่าและไม่มีใครรู้ความจริง พลอยสัมผัสได้ถึงพลังงานของวิญญาณเด็ก เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีเด็กคนหนึ่งพยายามพูดกับเธอ พลอย เขายังอยู่ที่นี่ เขาต้องการความยุติธรรม หนึ่งในเพื่อนถูกครอบงำโดยวิญญาณเด็ก ในขณะที่พวกเขาพยายามออกจากบ้าน เบสเริ่มแสดงอาการแปลกๆ เบส เราจะไปไหนไม่ได้จนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย เสียงของเบสดูเหมือนเสียงของเด็กชายธนา ในตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำลึก เขาเริ่มพยายามขังเพื่อนๆไว้ในบ้าน นุ่น ตะโกน เบส นายเป็นอะไรไป พลอยพยายามสงบสติ ธนาเราจะช่วยเธอแต่ปล่อยเพื่อนเราก่อน ธนาในร่างของเบส เริ่มเล่าเรื่องราวของเขาอย่างโกรธแค้น บ้านทั้งหลังเริ่มสั่นสะเทือนข้าวของหล่นจากชั้น บ้านถูกไฟไหม้ แต่เสียงกระซิบยังคงดังมาจากเถ้าถ่าน พลอยพยายามทำพิธีเล็กๆเพื่อให้วิญญาณของธนาไปสู่สุคติ แต่ธนายังคงอาฆาต ธนาเสียงแหลมสูง ไม่มีใครช่วยฉันตอนที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ แล้วทำไมฉันต้องให้อภัยพวกเขา พลอยหยิบรูปถ่ายเด็กชายขึ้นมา และพูดด้วยน้ำเสียงสงสาร พลอย ธนาเราเสียใจที่ช่วยเธอไม่ได้ตอนนั้น แต่การปล่อยวางจะช่วยให้เธอไปที่ที่ดีกว่านี้ ในที่สุด บ้านเกิดไฟลุกท่วมจากพลังอาฆาตของธนา พวกเขาวิ่งออกมาได้ทันแต่เมื่อหันกลับไป มองเห็นบ้านถูกไฟไหม้จนเหลือแต่เถ้าถ่าน แต่จากเถ้าถ่านนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบายังคงดังออกมา เสียงกระซิบ ฉัน ยังอยู่ เรื่องจบลงด้วยความลึกลับ และมีคำถามว่าวิญญาณของธนาได้ปล่อยวาง จริงๆ หรือยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่ตลอดไป